สิ่งนี้น้อยคนจะทราบ กวักโชค กวักลาภผลเงินทอง ของดีตำราโบราณ กาฝากมะเดื่อ หากพบเจอแล้ว อย่าได้เผลอ สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคย คราวนี้เป็นกาฝากมะเดื่อ ที่ให้คุณในด้านเมตตาค้าขาย มหานิยมชมชอบผู้คนเอ็นดูรักใคร่ นอกจากนั้นยังเชื่อกันว่า เป็นเมตตาบารมีผู้คนเกรงใจ มีศักดิ์มีสี มีอำนาจบารมี ท่านว่าแบบนั้น ตำราโบราณไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นมะเดื่อชนิดใด มะเดื่อมีอยู่สองแบบ แบบกินไม่ได้กับแบบที่กินได้ อันนี้ต้องแยกกันก่อนนะ แต่ท่านก็ไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นมะเดื่อกินได้หรือไม่ได้ ท่านไม่ได้ระบุ แค่หากาฝากให้เจอนั้นก็ว่ายากแล้วนะครับ อันนี้นะเราต้องเข้าใจนะครับ แบบที่เราเห็นทั่วไปเจอกันจนชินตาน่าจะกินไม่ได้นะ ที่เราเจอกันบ่อยๆนั้นเป็นประเภทที่กินไม่ได้นะครับ แม้แต่สัตว์ยังไม่ยอมกินเลย คนก็อย่าไปกินเนาะ แต่ถ้าว่าเราเจอกาฝาก เป็นผู้เล่าผู้เราก็จะเก็บเหมือนเดิมนะ จะกินได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ละ เป็นผู้เราก็จะรีบเก็บเลย เพราะว่าจะปล่อยโอกาสไปไม่ได้ คนอื่นเขาก็อยากได้เหมือนกับเรา ความสนใจของคนอื่นเขาก็มี บางคนบอกโอ้ยไม่รู้จะเอามาทำไม อันนั้นมันก็เรื่องของความคิด แต่คุณเคยคิดไหมว่ามันยังมีอีกหลายคนที่เขาคิดต่างออกไปจากเราอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเจอต้นไหนมีกาฝากเกาะที่กิ่ง เน้นไปทางทิศตะวันออก อันนี้ผู้เล่าเน้นไปทางทิศตะวันออกนะ บางตำรับบางครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า แค่กาฝากมะเดื่อนั้นก็ถือว่าหายากมากแล้ว ยังจะรอแค่กิ่งที่ยื่นไปทางทิศตะวันออกนั้น มันก็ยากเข้าไปอีก ท่านบอกว่าจะกิ่งไหนก็เอาไปเถอะ ใช้ได้หมด ท่านว่าแบบนั้นนะ บางครูนะครับบางครูนะ เดี๋ยวคอมเมนต์เกลียนเขาจะมาแซะเอาอีก ก็ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เอา คุณก็ไม่ต้องไปสนใจ คุณก็จะเลือกเอาเฉพาะในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราไม่ว่ากันนะ วิธีเก็บกาฝากมะเดื่อตามตำราท่านว่าให้บังสุกุลตัวเสียก่อน ค่อยไปเอา บังสุกุลแบบไหนยังไงเชื่อว่าทางวัดคงจะจัดให้เราได้ไม่ยาก ก็คือสิ่งนี้เราควรไปทำที่วัด การบังสุกุลตัวจำเป็นต้องมีพระท่านช่วยอนุเคราะห์ท่านจะจัดแบบไหน พิธีแบบฉับไวแบบช้าแบบเร็วก็ตามสะดวกตามกระบวนการของทางนั้นนะ เราคงไม่อธิบายนะครับอันนี้นะ หากอยากทราบทุกวัดน่าจะพออธิบายให้เราฟังได้ จากนั้นก่อนจะไปเก็บกาฝากมะเดื่ออย่าลืมเครื่องเซ่นนะ เครื่องเซ่นก็จะมี กล้วยอ้อยธูป ธูปเนี่ยบางครูบางตำรับเขาก็จะบอกว่าห้า ผู้เฒ่าบางคนก็จะบอกว่าเก้า อันนี้ก็ให้เลือกเอาละกันก็ถือว่าดีทั้งหมดนะ เทียนห้าคู่ ข้าวตอกดอกไม้จัดพอประมาณ คำว่าจัดพอประมาณนี้ก็คือ ให้มันดูสมควรสมเหตุสมผล นะจะเอากี่คู่ล่ะเอาคู่เดียวสองคู่หรืออันเดียวแล้วก็ว่าไปนะ เรื่องของข้าวตอกดอกไม้เนี่ยนะครับ เมื่อจัดเตรียมเครื่องเซ่นครบพิธีให้จุดธูปที่เตรียมมานั่นแหละเทียนไม่ต้องจุด แล้วใช้การบอกกล่าวพูดเองเออเอง ก็คือเราก็กล่าวขอนั่นแหละ เราจะพูดยังไงล่ะให้รู้สึกว่าเรามาขอของดีเนี่ย เราก็พูดไปนะอันนี้อันนี้วิธีนี้คือ พูดด้วยถ้อยคำ ใช้วิธีกล่อมว่างั้นเถอะนะจะไม่มีตัวบทคาถานะวิธีนี้นะครับจะพูดอะไรก็ได้ขอให้เป็นเรื่องของมงคล ให้เป็นโชคแก่เราหรือก็ พูดง่ายๆก็คือพูดเองเออเองนั่นแหละนะ พูดแต่สิ่งดีๆร่ำร่ำรวยรวยอยู่เป็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นอะไรประมาณนี้จากนั้นค่อยตัดกาฝากนะเราค่อยไปเก็บเอา อันนี้คือวิธีหนึ่งนะ มีอีกวิธีหนึ่งนะ ผู้เฒ่าบางคนก็แนะนำว่าให้ใช้คาถาเดียวกับเก็บกาฝากอย่างอื่น ก็เหมือนกับว่าคุณไปเอาครูไหนล่ะวิธีเก็บกาฝากอย่างอื่นนะ อย่างที่พวกเราเคยใช้ก็จะ ตั้งเครื่องบูชา ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ให้ว่า พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะมะพะทะจะพะกะสะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคาพระภูมิเทวดาขมามิหัง สัมปติฉามิสัมปติฉามิสัมปติฉามิ อันนี้เป็นคาถากล่าวขอกาฝากนะ เราจะใช้ร่วมกับ แบบพูดเองเออเองก็ได้หรือเราจะไม่ใช้ก็ได้อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ มีตัวเลือกให้กัน ได้เลือกตามแต่สะดวกนะเราก็ควรจะ ใช้วิจารณญาณของตัวเอง คุณถนัดแบบไหนคุณก็ทำไปนะ แต่ในพิธีเซ่นไหว้นั้นเราก็ควรจะปล่อยช่วงเวลาสักพักประมาณว่าท่านรับเครื่องเซ่นเรา เรียบร้อยแล้วค่อยเตรียมการปีนไปตัดเก็บเอานะ ก็หมายถึงว่าก็ให้ท่านใช้ ก็กินหน่อยเสวยอยู่ระยะหนึ่งคิดว่าอิ่มแล้วว่างั้นเถอะ เราค่อยปฏิบัติการขั้นต่อไป นะปีนขึ้นไป พอถึงกิ่งที่หมายตาหรือกำลังจะตัด นะอันนี้ครูนี้นะเขาแนะนำนะสมมุติว่าทำพิธีเสร็จ คุณจะมีคาถาหรือไม่มีคาถาก็แล้วแต่พอปีนขึ้นไปปุ๊บนะ ผู้เฒ่าท่านนี้ครูนี้ท่านก็แนะนำให้กล่าวดังๆ คือพูดเป็นภาษาอีสานนะนะถ้า เพราะว่าคนแนะนำ ท่านเป็น คนไทยอีสานบ้านเฮาท่านก็เลยบอกวิธีแบบนี้ให้พูดดังๆว่า มาหอดแล้วเด้อไก่ปันใดกะนำหาอยู่ป่าอยู่ดอนกะนำเห็นของดีของงามตามพุ่มครูบาเทวดารักษาปูญาดูแล เมื่อนี้ผู้ข้าสิขอไปพกไปผ้าเอาไปคำไปคูนทำมาค้าขึ้น ลูกเมียอยู่บ้านพี่น้องอยู่เย็นให้เงินไหลน่องให้ทองไหลร่วม บาทนี้ละบาทสิรวยบาทสิได้เป็นพญาขี่ช้างสุขสำบายบาทสิได้เป็นเศรษฐีมีบริวารรับใช้นับหน้าถือห่ม มาบาทนี้มามาอยู่นำกันให้คำให้คุณเด้อ พูดจบปุ๊บ เราก็กลั้นหายใจ แล้วก็ตัดเอาเลยนะ บางครูท่านบอกว่า ตัดให้ขาดนะท่านก็ไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งแต่เราก็ควรจะกลั้นหายใจแล้วตัดตัดตัดให้ขาดภายในสามครั้งหรือห้าครั้ง หรือยังไงมันไม่ขาดเราก็จำเป็นก็ต้องตัดให้จนขาดนั่นแหละ พยายามกลั้นหายใจเอาไว้ นะเพื่อความเข้มขลัง บางครูท่านบอกว่ากาฝากมะเดื่อกว่าจะหาเจอกว่าจะมีให้เห็นไม่ว่ากิ่งไม้จะชี้ไปทางที่ไหนเนี่ย ท่านว่าให้เก็บได้เลยเพราะมันหายากอยู่แล้ว และไม่ต้องรอฤกษ์ทำไมถึงไม่ต้องรอฤกษ์ เพราะ คนอื่นเขาก็อยากได้เหมือนกัน เราอาจจะเสียโอกาสนั้นถ้าเราไปเจอแล้วมัวแต่รอฤกษ์ยาม หรือคิดว่ารอได้รอไหว ไม่เสี่ยง อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะอันนี้ไม่ห้ามนะแล้วแต่พิจารณาของใครของเขา ท่านว่าเมื่อได้มาให้แกะกาฝากเป็นรูปนางกวัก ทั้งกิ่งทั้งกาฝากนั่นแหละเราก็จะ แกะสลักยังไงให้เป็นรูปนางกวักเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง จะได้กี่ตัว จะได้ตัวเล็กตัวใหญ่ ก็ว่ากันไปตามเนื้อไม้ตามปริมาณ หากกิ่งกาฝากเล็กมาก แกะไม่ได้เราก็แล้วก็เราก็พูดว่านี่คือนางกวักกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภ ก็ถือว่าเป็นเคล็ดและก็ใช้ได้นะ อันนี้ใช้วิธีนี้นะ ท่านว่าให้หาไม้ชัยพฤกษ์มาแกะเป็นรูปตลับ ก็พูดง่ายๆว่าไปหาไม้ชัยพฤกษ์เนี่ย อาจจะเลือกเอากิ่งที่ไปทางทิศตะวันออกก็ได้ หรือจะเลือกกิ่งที่สูงสูงสุดยอดอันนั้นก็แล้วแต่เราก็มาตัด แล้วก็มาทำเป็นให้ดูลักษณะของเป็นตลับสีผึ้งหรือเป็นกล่องเป็นหีบเล็กๆพอพกพาได้อะไรประมาณนี้นะ ท่านว่าให้ใช้ ไม้ชัยพฤกษ์เท่านั้นนะ จะมาทำเป็นตลับใส่นางกวักแล้วท่านก็แนะนำว่าให้ละลายกระแจะแป้งหอมถ้าท่านใดไม่รู้จักกระแจะแป้งหอม แนะนำว่า Google ช่วยตอบคำถามนี้ได้นะ น้ำมันผสมลงไปน้ำหอมผสมลงไป นะเอานางกวักที่เพิ่งแกะเสร็จเนี่ยลงไปแช่ในนั้น แล้วท่องคาถาปลุกเสกตามกำลังวัน สมมติว่าเราแกะนางกวักเสร็จแล้วเราก็ไปหาไม้ ชัยพฤกษ์เนี่ยมาทำเป็นตลับ ตลับน้อยใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับนางกวักของเรานะ สามารถใส่นางกวักได้ใส่ไปกี่ตัวล่ะ บางคนหลายทำหลายตลับ ก็ใส่นางกวักไปตลับละตัวละตัวละตัว จากนั้นก็ละลายแป้งหอมแป้งกระแจะอะไรใส่ลงไป ก็เหมือนทำเป็น สีผึ้งแต่ ไม่ได้มีเนื้อผึ้งนะอันนี้เราก็ทำคล้ายๆกันนะ เอาลงไปแช่แล้วก็ท่องบริกรรมคาถาปลุกเสกตามกำลังวัน อันนี้ปลุกเสกตามกำลังวันนะ ท่านใดจะจดคาถารบกวนกดหยุดคลิปแล้วจดได้เลยนะครับน่าจะสะดวกกว่านะ เตรียมปากกาเตรียมอะไรไว้เลยนะ ก่อนท่องเราก็ควรจะถ้าเป็นพิธีอยู่ในขั้นตอนของการปลุกเสกมันก็ควรจะมีขันธ์ห้ามีพิธีกรรมปลุกเสกให้ถูกหลักนะครับ อันนี้นะ ท่านให้รำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาจากนั้นให้ว่า โอมเถิบเถิบมหาเถิบเถิบ สัพพเถิบเถิบสวาหะ บทคาถามีแค่นี้นะใช้ปลุกเสกตอนที่เราทำตลับเสร็จเรียบร้อยเราอะไรเรียบร้อยก็คือปลุกเสกสีผึ้งนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องเสกตามกำลังวัน เช่น วันไหนก็ต้องท่องกี่จบตามกำลังวันนั้นๆ อันนี้คืออยู่ในช่วงพิธีกรรมปลุกเสกนะ วันอาทิตย์ กำลังวันหกเราก็ท่องหกจบ วันจันทร์กำลังวันสิบแปดเราก็ท่องสิบแปด วันอังคารกำลังวันแปดเราก็ท่องแปดจบ วันพุธกำลังวันสิบเจ็ดเราก็ท่องสิบเจ็ดจบวันพฤหัสกำลังวันสิบเก้า เราก็ท่องสิบเก้าจบวันศุกร์กำลังวันยี่สิบเอ็ดเราก็ท่อง ยี่สิบเอ็ดจบ วันเสาร์กำลังวันสิบเราก็ท่องสิบจบอันนี้คือความตั้งใจตอนปลุกเสก แรกๆนะ แล้วก็การจะก่อนจะไปใช้อีกทีเราจะใช้คาถาเนี้ยปลุกเสกบริกรรมอีกครั้งก่อนจะไปทาปากเสน่ห์เมตตาในการเจรจาค้าขาย ในเรื่องของพิธีกรรม เกี่ยวกับการปลุกเสกนั้น ถ้าพูดกัน ง่ายๆธรรมดามันก็เหมือนไม่มีขั้นตอนแต่การทำจริงๆนั้นก็ต้องมีเครื่องบวงสรวงพิธี ตามขั้นตามตอนการปลุกเสกนั่นแหละ คำว่าปลุกเสกนี่ก็คือ เป็นระดับที่ เขาร่ำเรียนกันมานะอันนี้ผู้เล่าเอามาเล่าสู่กันฟัง ส่วนถ้าท่านใดไม่รู้จักไม้ชัยพฤกษ์ที่ทำเป็นตลับมีความเชื่อมาแต่โบราณว่าเป็นไม้แห่งชัยชนะมีชัยในทุกสารทิศทุกทาง ท่านว่าเป็นไม้มงคล อันนี้เป็นไม้ประจำประเทศไทยเลยนะครับ มานับตั้งแต่โบราณเลยนะไม้ชนิดนี้นะ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่บ้างเห็นกันบ่อยอยู่พอสมควรเยอะมากนะ ตามข้างทุ่งข้างทาง ตามสถานที่ราชการในวัดในวาก็ยังมีนะมันไม่ได้หายากเสียทีเดียว แต่คนทำคนไปเก็บเอานะจะเป็นไหมเป็นงานหรือเปล่าอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และในกรณีที่หาไม้ชัยพฤกษ์ไม่ได้ อันที่จริงก็ไม่ได้หายากนะอย่างที่พวกเราว่าไปแล้วนั่นแหละ แต่ก็ยังมีอีกหนทางหนึ่ง เพื่อความสะดวก โดยเฉพาะผู้ที่มีสีผึ้งอยู่แล้วยิ่งง่ายใหญ่เลยนะ ถ้าสมมุติว่า ท่านเอานางกวักที่แกะสลักจากกาฝากมะเดื่อเนี่ยเอาไปแช่ไว้ในตลับสีผึ้ง ก็คือลักษณะนี้ก็คือเอาไปกดลงไปในสีผึ้งนั่นแหละ อาจจะต้องตัวเล็กหน่อยนะถึงจะเข้าตลับมิด และฝังตัวอยู่ตรงนั้น ตำรับไหนก็ได้นะสีผึ้งเนี่ยครูบาอาจารย์ไหนได้หมดเอาไปใช้ร่วมกันได้หมดนะครับแต่เราต้องดูก่อนสมัยนี้สีผึ้งราคาสบายกระเป๋านี่ก็หาได้ไม่ยากนะก็ยังพอหาได้อยู่เพียงแต่ขอให้เป็นของจริงผ่านพิธีกรรมปลุกเสกมาอย่างดีอย่างถูกต้องไม่ใช่พวกที่หลอกขายเอาของเทียมมาตบตาผู้บริโภคเพียงเพราะหวังผลกำไร ต้องดูให้ดีนะครับ ว่าใช่ของแท้ไหมคุณจะสามารถเอากาฝากมะเดื่อที่เป็นนางกวักเนี่ยเอาไปแช่ในตลับสีผึ้งของท่านก็ได้นะ แล้วก็ก่อนจะใช้งานก็ปลุกเสกคาถาที่เพิ่งเสนอจบไปนั่นแหละใช้ได้นะครับสามจบห้าจบเจ็ดจบก็ว่ากันไป ก่อนที่จะเอามาทาปาก เด่นนักในด้านการเจรจาค้าขายผู้คนเอ็นดูรักใคร่ จะพูดจะกล่าวอะไรคนก็เชื่อถือจะร้องรำทำเพลงใครๆก็อยากฟัง อันนี้ตำราได้กล่าวเอาไว้แบบนั้นเชื่อว่าหลายท่านนั้นก็อยากได้ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าผู้เราไม่เคยมีสิ่งเหล่านี้ ไม่ต้องถามมานะว่าขายเท่าไหร่อะไรยังไงสั่งได้แบบไหน ผู้เล่าเป็นเพียงการนำเสนอเรื่องราวเล่าสู่กันฟังพอให้ได้เล่าต่อหากท่านใดไม่เชื่อก็รบกวนเลื่อนผ่านไปได้นะครับผู้เจริญแล้วเขามักถือมารยาทเป็นสำคัญพบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน ที่กดไลค์กดติดตามพบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง โรคอย่าได้มีผีอย่าได้ผ่านม่านอย่าได้เห็นเว้นอย่าได้เกาะเคราะห์อย่าได้ไกล พ่วยไพ่ให้ความขามวางเว้นดอกห่างหายขั้นมันเหินอย่างง่ายให้ตกวางทางดีขอให้มีแต่คนค่อยอุ้มนำสู้ดอกอยู่ทรง ให้ฟ้าดงแดนแก้วแคล้วคลาดดอกมีชัยขั้นมันไปทางใดเพศไพ่อย่าได้ขวางกันให้เจ้าสุขขีมันพันปีน้อขามล่วงทรัพย์สมบัติทั้งปวงให้ล่วงไหลมาถอนโฮมไว้แต่ผู้เดียวโชคดีร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันทั้งครอบครัวสวัสดีครับ